ไปไปพี่
ตามไปก่อนตามไปก่อน
มันมันเลยร้านมันเลยร้านแฟดร้านแฟดต้องเลี้ยวไปนี่นะ
อะไรอีกไม่รู้ ถังน้ำหรือเปล่า
อ่ะ อ๋อไปตรงไป
ใส่หมวกใส่แมส
ใส่หมวกกับแมสชุดเดิมเลยชุดเดิมใส่ถุงเท้าเกือบคีบ
มีมีกี่กล่องวะพี่
กล่องนึงเห็นกล่องนึง
น่าจะกล่องกล่องนึงครับใส่ถุงพลาสติกมา
อ่า ถ้ามันแต่งชุดนี้ส่งปืนแน่นอนแต่พี่ว่าในรถน่าจะมีอีก
โอเค กำลังส่งกำลังส่ง
รอรอให้มันส่งเสร็จเดินออกมาพี่ว่าน่าจะสวย
จ่ายตังค์ ท่าทีระแวง
เรียบร้อยเรียบร้อยเรียบร้อยรับไปเสร็จแล้ว
กำลังลงกำลังลง
รับไปเสร็จเดินออกจากร้านแล้ว
เดินข้ามถนนนะ
ไปไปพี่
เอาอะไรมาส่งเอาอะไรมาส่ง ส่งอะไร
มาส่งอะไร ฮะ พูดเลย มาส่งอะไร มาส่งอะไร
อะไรเนี่ย อะไรครับ ปืน ปืนเหรอ แล้วหลอกร้านเขาว่าส่งอะไรอ่ะ ฮะ ร้านครับเขาบอกว่าส่งอะไร
ส่ง
อ่ะเนี่ยมาดูเนี่ย มาดูเนี่ย กี่ตังเนี่ยกระบอกเนี่ย เท่าไหร่
หมื่นกว่าบาทเลย
หมื่นกว่าบาทเหรอ
เดี๋ยว ชี้อ๋อชี้นะ
นั่งลงเดี๋ยวแจ้ง
บินส่งเมื่อกี้
แจ้งข้อหาก่อนนะ มีอาวุธปืนไว้ในครอบครองโดยไม่อนุญาตแล้วก็ขายอาวุธปืนนะแล้วก็พกพาอาวุธปืนไปในเมือง นะตอนนี้ต้องโดนจับกุม นะ สิทธิ์จะให้จะพูดอะไรก็ได้นะ คำคำพูดต่อจากเนี้ยนะอาจถูกไปใช้บนชั้นศาลนะ สามารถแจ้งให้ญาติทราบได้นะ นะแล้วก็เรียกทนายได้เข้าร่วมฟังการสอบสวน ถ้าระหว่างที่ผมควบคุมตัวได้รับบาดเจ็บก็บอก นะเข้าใจข้อหากสิทธิ์แล้วนะ ให้ความร่วมมือด้วย ไปไปดูที่รถ
น่าน่าน่าจะใกล้เคียงนะ
ใกล้เคียงพันกระบอก
น่าจะใกล้เคียงเพราะประจำเขาไม่นับเลยว่าถึงหรือเปล่า
ปีเหรอ ต่อปีครับ
โอ้โห ผมจะไม่รู้ผมว่าจะไม่ถึงเลยไม่รู้นะแต่เป็นร้อยอะถึงแน่
อืม
เป็นร้อยถึง
อืม
แต่พันยังไม่รู้
แล้วนั่นเป็นอะไรฉี่แตก
โอ้โหก็ล้มหน้าคว่ำอย่างนั้น ก็ผมโดนจับยาไอ้เนี่ยคว่ำไปเลยก็โอ้โหสี่สิบกว่าคน ไม่ได้ค่ายนะไม่ได้ค่ายพาไปซื้อพอห้ารวม รวมผมก็รับประโยชน์ครับผมก็รับรับสารภาพเราทำจริง
เอาแล้วเรื่องนี้รับไหม
ครับ
เนี่ยวันนี้รับไหม
อ้าวรับ
รับ
อ้าวรับรับ